สวัสดีครับผม มื้อนี้สิพามาเบิ่งสวนบักแตงครับสวนบักแตงครับ อายุปะ อายุประมาณ สามอาทิตย์กว่าครับ นี่ครับ สวนแตงกวานะครับสวนแตงกวา แปลงที่สองแปลงแรกเก็บไปแล้วครับผม กำลังขึ้นพอได้อยู่ครับบ่งามปานใดครับเดี๋ยวพาเยี่ยมส้มเลยครับมาเมืองเมืองเมืองครับผม นี่ครับผม กำลังขึ้นครับผม สามอาทิตย์สามอาทิตย์กว่าครับผม สามอาทิตย์กว่าสามอาทิตย์ ประมาณสองมือครับ นี่ครับ เริ่มจับดอกแล้วครับผม ว่านานี้มีอะไรสดไป ตอนอาทิตย์หนึ่ง อ่ารอบนี้บ่ค่อยงามปานใดครับ ฝนมาครับฝนมานำหลาย ครับ มันหึ่มน้ำครับ แต่ก็นั่นอยู่ครับดอกเริ่มขึ้นแล้วครับนี่ครับ เริ่มขึ้นแล้วจ้าอีกหนึ่งอาทิตย์เจอกันผมได้เก็บแน่นี่ครับนี่ครับเบิงเบิงครับ อีกหนึ่งอาทิตย์เก็บครับผมหกที่ดอกเกิดก่อนนะครับ เมืองเมืองครับผมเมือง นั่นแหละครับตามนั้นครับผมสวนแตงกวา เบิ่งครับผม นี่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  เดี๋ยวพออยากมึงได้ร่องครับผมร่องร่อง สองฝั่ง ขึ้นไปเลยครับยอดครับ ไปได้อีกครับแต่ว่า สุดแล้วครับตะข่ายสุดแล้ว <laughs> มีหมองงามหมองบอครับผมนี่ งามใบ ออกใบ บ่งามใบออกหน่วยเพิ่นว่า เดี๋ยวแต่มองครับผมนี่นี่นี่ สามอาทิตย์ ครับผมตัวนี้ครับ ปกติก็ปลูกกันอยู่ประมาณสี่อาทิตย์ สี่อาทิตย์ หรือสามสิบแปดวันได้เก็บเกี่ยวครับผม แตงกวาถามว่าเฮ็ดยากบ่แต่ช่วงนี้เฮ็ดยากอยู่ครับช่วงนี้เฮ็ดยากอยู่ พอฝนมาครับ แดดบ่ค่อยมี มันก็เลยบ่มีการเจริญเจริญเติบโตที่ดีคือคือมีแดดนะครับ น้ำหึ่มพร้อม ครับ เอ่อ ถ้าส้มล่องล่องเดียวก็พอแล้วครับ <laughs> แต่ประมาณนี้ หลายๆล่องก็ขึ้นนี่แหละครับ แตงกวาครับแตงกวา อีกอาทิตย์หนึ่งเก็บผลผลิตครับผม เป็นหลอบเป็นหลอบ งานหน้าล่ะครับนี่งานหน้างานหน้าบริเฮ็ดหน้าครับ ปลูกบักแตงกับปลูกหญ้าที่ไม่งัวครับ ผมบริเฮ็ดเองดอก ของเอื้อย <laughs> ถือว่า ก็ขึ้นอยู่ แต่บ่ค่อยงามปานใด ครับขึ้นช้าเพราะว่ามัน สภาพอากาศช่วงนี้มันก็เฮ็ดเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง ก็ยากนะ นอกจากสิเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาก็ยากอีก <laughs> ย่านปลานี้น้ำท่วม นี่ครับ มันคือแปลงแปลงแรกครับแปลงพุ่นครับกำลังลื้อลื้อออกแล้วครับ สิเริ่มลงแล้วครับแปลงพุ่นครับ นี่ก็แปลงหญ้าผมครับฟังพุ่นครับ แปลงหญ้าปลูกเลี้ยงงัว นี่นี่นี่ การเจริญเติบโตกับพอๆกันล่ะครับ แต่ละร่อง เพราะช่วงนี้มันปลูกปลูกยากครับปลูกยาก ฝนมาครับฝนแล้วแดดบ่มีครับหลาย เป็นอาทิตย์แล้วครับ มึงมึงครับ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่ แต่ไข้กว่า บ่ขึ้นครับ ก็สิพอได้เก็บอยู่ที่คือ มึงมึงเอาครับผม <laughs> ไม่เท่าไหร่ครับ อันนี้ปลูกถาแปลง อีกฝั่งหนึ่งครับ อันนี้กำลังรื้อครับกำลังจะลง ลงปลูกครับตากดินไปก่อนครับ แต่ผมมีสิทธิ์ได้ตากแล้วครับ ฝนมา ห้ำเบิด คักหลาย นี่ แปลงฝั่งพุ่นครับ คือผ้า ดำ ตากดิน สีทำการปลูกไม้ครับ พอนี่เป็นหญ้าครับหญ้า หญ้าแพงโกล่าครับผม งานนี้แพงโกล่าสมหญ้าขนช่วงนี้บ่เกิดเลยช่วงนี้ ฝนตกใส่หลายน้ำหึ่มทั้งล่างแห้งถึกน้ำท่วม ครับ หนักอยู่เพราะมีหาให้งัวกิน แต่เรื่องสีคือคือจังสีงามอยู่แต่บ่งามเลยครับ บ่ขึ้น หึ่มน้ำไหม ทางงานโน่นใครเนี่ยอยู่ไปตัดให้งัวกินอยู่ ครับ นี่นี่ แปลงนี่ลื้อออกแล้วครับลื้อ เครือลื้อยังออกแล้ว เตรียมตัวปลูกครับผมนี่ ขุดดินตากเตรียมใส่ฝุ่นขี้ไก่ ตากดินแต่บ่มีสิได้ตากครับช่วงนี้ ฝนมา <laughs> เปียกเบิดอรดครับผม เดี๋ยวถ้า ติดตามตอนต่อไปครับมันออกมาเดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งไหมครับผม ครับสวัสดีครับผม